เอ็ดและลอเรนวอร์เรนนะ แล้ววันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Our Something Channel นะคะ วันนี้อยู่ในช่วง What to Watch Special by เอิงเอยนะคะ จะมาพูดถึงจักรวาล Conjuring กันนะคะ ก็หากพูดถึงภาพยนตร์แนวสยองขวัญในยุคนี้เนี่ย ก็ต้องยกให้ The Conjuring Universe เลยนะคะ ซึ่ง The Conjuring เนี่ยได้ออกภาพยนตร์แรกมาในปี 2013 นะคะ เรื่องราวเนี่ยก็อ้างอิงมาจากแฟ้มเคสของเอ็ดและลอเรนวอร์เรนนะคะ เป็นคู่สามีภรรยาคอยปราบผีอันโด่งดังคนน่าจะเคยได้ยินเนาะ แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาแนะนำหนังใน The Conjuring Universe แต่เราจะมาพูดถึงเบื้องหลังและอาถรรพ์ต่างๆในกองถ่าย The Conjuring Universe นั่นเอง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้นะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ก่อนไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เปิดมาเลยนะคะ กับเรื่อง The Conjuring ในปี 2013 หรือว่า The Conjuring ภาคแรกนั่นเองนะคะ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับนักแสดงคนหนึ่งนะคะโจอี้คิงนะคะ หรือว่านางเอกเรื่อง The Kissing Booth นั่นเอง ซึ่งเขาได้รับบทเป็นคริสตินเพรอนนะคะ หรือว่า ลูกสาวคนหนึ่งของครอบครัวเพรอนนะคะ ที่ได้ขอความช่วยเหลือจากเอ็ดและลอเรนนะ ซึ่งถ้าใครได้ดู The Conjuring ในภาคแรกแล้วเนี่ย ก็จะทราบว่าผีเนี่ยนะคะ ได้เข้าสิงแม่นะ บังคับให้แม่ฆ่าลูกของตัวเอง ฉากที่ผีเข้าสิงร่างของแม่ค่ะ ก็จะมีรอยช้ำเกิดขึ้นบนตัวแม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์และเป็น makeup ของทางกองถ่ายเขาทำเองนะคะ แต่ว่าโจอี้เนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ The Howard Stern Show นะคะ ตัวโจอี้เองอะไม่ได้โดนสิง แต่ว่ามีรอยจ้ำเกิดขึ้นบนตัวเขาจริงๆนะคะ คนในกองเนี่ยโดยเฉพาะ makeup artist เขาก็สงสัยว่า โจอี้เนี่ยนะคะไปขโมย makeup ที่ทำเป็นรอยช้ำอะเอาไปทาเล่น ซึ่งโจอี้ก็แบบฉันจะไปเอาไปทาทำไม
So, in the story, when the mom gets possessed, she gets all these bruises on her. And so during the filming of those particular scenes, I started having a lot of bruises show up on my body in bizarre places, like on my stomach, on my chest, like what? And so the makeup ladies thought I was stealing their fake bruises and like playing a joke on them. And I was like, why would I <laughs> do that? I'm not doing that. That's crazy. They didn't believe me. They tried to take my real bruises off with like rubbing alcohol and oil. And I'm like, I'm telling you, I'm not lying.
หลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้ไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจเลือดนะคะ ผลตรวจออกมาว่าเขาเป็นโรคเกล็ดเลือดต่ำหรือ ITP นะ เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าโรคนี้ว่าอยู่ๆมันเป็นกันได้หรือเปล่าหรือว่ายังไง แต่ว่า เขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าทาง ประวัติครอบครัวของเขาเนี่ยไม่เคยมีใครเป็นโรคเลือดมาก่อน อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ถ่ายทำเรื่องนี้จบเนี่ย ก็เขาก็หายจากโลกนี้เลยอะงงมากนะคะ ส่วนตัวโรคเลือด ITP เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายเนื้อเยื่อของตัวเองนะคะ ซึ่งอาการหลักๆของ ITP ก็คือจะมีรอยช้ำจ้ำๆเลือดนะคะ แล้วก็มีจุดเลือดในชั้นผิวหนัง เลือดไหลไม่หยุดหรือเลือดออกที่เหงือกค่ะ เป็นเรื่องราวที่แปลกมากแล้วเขาก็กลัวมาก เรื่องนี้ทำให้เขาหลอนมากนะคะ ไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่2นะคะที่เกิดขึ้น ระหว่างถ่ายทำจักรวาล The Conjuring นะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ใน เรื่อง The Conjuring ปี 2013 เหมือนเดิม ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกับวีราฟามิกาหรือว่าผู้รับบทลอเรนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเพิ่งตอบรับยอมรับเล่นเป็นลอเรนนะคะ แล้วก็ได้โทรคุยกับผู้กำกับเจมส์วานนะคะ ถึงรายละเอียดโปรเจกต์ The Conjuring นะคะ พอวางสายจากเจมส์วานปุ๊บเขาก็เปิดแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ของเขา พอเปิดขึ้นมานะคะ ปรากฏเป็นรอยกรงเล็บ 3 รอยอยู่บนหน้าจอแล็ปท็อปของเขา พอถ่ายทำภาพยนตร์ The Conjuring ปี 2013 เสร็จนะคะ เขาก็ได้เดินทางกลับบ้านของเขานะคะ ก็พอถึงบ้านก็นอนปกติ แต่พอตื่นเช้ามานะคะ มีรอยเดิมเลยนะคะ รอยกรงเล็บ 3 รอย ช้ำเป็นจ้ำอยู่บนต้นขาของเขา ซึ่งก็เป็นปริศนาอีกแล้วว่ารอยช้ำนี้นะคะโผล่มาจากไหน
Take the role. And so Jason and I had a creative conversation, and at the end of it, we kind of, <laughs> I said, if Patrick's in, I'm in. And I opened my computer and there was these claw marks <laughs> across the last day of, after we got back, flew home from North Carolina where we filmed, and the next morning I woke up in my own bed, and let me show you. And the same claw marks appeared on my thigh.
มาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะเครียดในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราไปหาอะไรหวานๆกินให้ไม่เครียดไปกว่านี้ดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะบราวนี่จากร้าน Saturnbake นะคะ ทางร้านเนี่ยนะคะเขาก็จะมี 3 รสด้วยกันนะคะทุกคน นั่นก็คือรสโกโก้บราวนี่นะคะ เป็นรสคลาสสิกของทางร้านนะคะ เนื้อ fudge หน้าฟิล์ม วัตถุดิบพรีเมียมโกโก้เข้มข้น 70% นะคะทุกคน รสถัดมาก็คือเป็นรสมัทฉะนะคะ หอมชาเขียวและมีส่วนผสมของ choc chip เข้มข้น 70% จากเบลเยียมนะคะ แล้วก็มีแคนเบอรี่เพื่อเพิ่มความลงตัวให้กับบราวนี่อีกด้วย มีทั้ง chocolate chip แล้วก็แคนเบอรี่ด้วยนะคะ รสสุดท้ายนั่นก็คือ blondie raspberry นั่นเองนะคะบราวนี่ที่ไม่เหมือนบราวนี่เพราะว่าไม่ได้ใส่ผงโกโก้นั่นเองนะคะทำให้บราวนี่มีกลิ่นหอมเนยเป็นพิเศษ มี texture ของถั่วแอลมอนด์และ white chocolate ราสเบอร์รี่นะคะ ก็ทางร้านเขาขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ รับประกันความอร่อยด้วยนะจ๊ะอ่ะขอเริ่มที่ตัว รสโกโก้ก่อนนะอันนี้เป็นรสคลาสสิกของเขานะคะชิม นุ่มเด้ง เนื้อ fudgy อะทุกคน ไม่หวานเกินไปนะคะ นุ่มนิ่มมากทุกคน อร่อยอะ ลิ้มรสถึงความพรีเมียมของวัตถุดิบเขาได้เลยนะคะเอาไปที่ตัวถัดมาดีกว่าตัวชาเขียวเนาะ ตัวนี้นะคะ ชาเขียวถีบหน้าทุกคน หอมชาเขียวมาก ทุกคน ขอบอกนะคะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่กรุงเทพนะ เราอยู่สระบุรีส่งมาสระบุรี ยังอร่อยอยู่เลยอะ โอ้ยชาเขียวดีชาเขียวดี ช็อกโกแลตก็ดีเมื่อกี้ไปต่อกันที่บลอนดี้บ้างนะคะไม่ใช่บราวนี่นะ อันนี้จะเป็นบราวนี่แบบไม่ใส่ช็อกโกแลต ไม่หวานไม่หวานทั้ง3ตัวเลยดีหอมอันนี้มีแครนเบอรี่ รสชาติแครนเบอรี่ก็ชัดเจนเลยนะ มีอัลมอนด์ด้วยนะทุกคน อันนี้นมของเรานะคะ จิ้มนะ โอ๊ยหมาเห่า หมาเห่าจิ้มนมก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยนะคะทุกคน มันจะแบบมีความ หอมนมขึ้นมาวิธีการเก็บรักษาบราวนี่นะคะควรแช่เย็นบราวนี่เมื่อได้รับสินค้านะคะบราวนี่สามารถเก็บในตู้เย็นได้ 5-7 วันนะคะและลูกค้าสามารถทานกับนมเพื่อความอร่อยหรือทานแบบนิ่มโดยการนำเข้าไมโครเวฟ defrost 10 วินาที either way นะจะกินอย่างนี้เลยจะกินเข้าไมโครเวฟจะกินจิ้มนมอร่อยทุก way นะทุกคนก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะใน IG นี้เลยนะคะเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใน description box เนอะแล้วก็ถ้าเข้าไปดูใน IG เขาเนี่ยก็จะมีลิงก์เข้า LINE ของทางร้านนะคะ Saturnbake ฝากด้วยนะคะบราวนี่พรีเมียมสุดๆ อร่อย การันตีนะคะไปถึงเหตุการณ์ที่ 3 นะคะที่เกิดขึ้นภายในกองถ่าย ยังคงอยู่ที่ The Conjuring ภาคแรกอยู่นะคะทุกคน The Conjuring ภาคแรกเนี่ยค่ะเล่าถึงครอบครัวเพรอนนะคะที่ไปขอเอ็ดกับลอเรนให้มาช่วยเหลือทีให้มาปราบผีให้หน่อยในกองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยครอบครัวเพรอนจริงๆเนี่ยเขาก็ได้ไปเยี่ยมชมกองถ่ายด้วยนะคะซึ่งเขาก็ได้พูดว่าเมื่อเขาไปถึงกองถ่ายเนี่ยเขารู้สึกเหมือนมีลมพัดแปลกๆบริเวณที่เขายืนเท่านั้นนะ แต่ว่ารอบๆอะค่ะต้นไม้หรือว่าอย่างอื่นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆนะคะซึ่งทำให้พวกเขากลัวมากนะโอเคค่ะ move on ไปเรื่อง Annabelle ในปี 2014 บ้างซึ่งเรื่อง Annabelle ก็ออกฉายหลังจาก Conjuring ปี 2013 เลยนะคะ เบื้องหลังการถ่าย Annabelle เนี่ยก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเหมือนกันนะซึ่งทีมงานและทีม Production ในกองถ่าย The Annabelle เนี่ยนะคะได้พบเจอรอยแปลกๆและรอยนิ้วมือนะคะปรากฏอยู่บนประตูและหน้าต่างในจุดที่ ไม่มีคนเข้าไปอะค่ะ โอ้มันคือรอยอะไร แมวหรือเปล่า แล้วยังไม่พอนะคะ เจอเป็นรอยนิ้วมือแล้วยังเจอรอยกรงเล็บอีกด้วยนะคะ รอยกรงเล็บนี้นะคะ ไปปรากฏอยู่บนหน้าต่างนะคะ ซึ่งเป็นรอยที่เหมือนกับปีศาจในเรื่องที่ถ่ายทำ Annabelle ภาคนั้นเลยนะคะ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ถัดมาในจักรวาล The Conjuring นะคะ นั่นก็คือเรื่อง The Nun ในปี 2018 ซึ่งเรื่อง The Nun เนี่ยนะคะกำกับโดย Corin Hardy นะคะ และ Produce โดย James Wan เนอะฉากในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการไปถ่ายทำต่างประเทศด้วยนะคะ นั่นก็คือในประเทศโรเมเนียนั่นเอง ผู้กำกับเนี่ยก็บอกว่าระหว่างที่ไปถ่ายทำในปราสาทร้างในโรมาเนียนะคะ ก็ได้มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับกองถ่ายและตัวเขาเองด้วยนะคะ ต้องเท้าความก่อนนะคะว่าปราสาทร้างเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเนี่ย เหมือนเป็นที่เก็บอาวุธสงคราม แล้วก็มีทหารอะไรอย่างนี้ ซึ่งน่ากลัวและหลอนมากๆทุกคน imagine โรเมเนียนะคะ กองถ่ายในวันนั้นเนี่ยนะคะเขาได้ไปถ่ายทำในอุโมงค์ยาวๆ แล้วก็จะเป็นห้อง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 ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ ในปราสาทร้างเก่าๆอ่ะจะเป็นแบบนะคะเป็นทางตรง การถ่ายทำเนี่ยพอเราถ่ายตรงอ่ะเราก็จะเห็นหมดเลยเนาะดังนั้นทีมงานต่างๆนะคะก็ต้องไปหลบอยู่ในห้องด้านข้างนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในเฟรม ตัวผู้กำกับเองก็เหมือนกันนะคะ ได้เข้าไปหลบอยู่ในห้อง ซึ่งในห้องนั้นก็ต้องปิดไฟมืดเหมือนกัน เพราะว่า ฉากจะได้สมจริงไงคะถ้าเปิดไฟเขาก็รู้สิว่ามีคนอยู่ข้างในถูกไหมพอเขาเข้าไปในห้องนั้นเนี่ยเขาก็ไปเจอผู้ชายสองคน ซึ่งเขาคิดว่าเป็นทีมงานฝ่าย sound นั่นเอง เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็ทักทายปกติแล้วก็ถ่ายทำไปนะคะ พอการถ่ายทำเดินๆไปได้ประมาณ 30 นาที เขาก็ได้ช็อตที่เขาต้องการแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เขาก็หันไป หาชายสองคนที่เขาคิดว่ายังนั่งอยู่กับเขาตลอดเวลา เพราะว่า ตัวผู้กำกับเองอะนั่งอยู่ด้านหน้า แล้วตัวชายสองคนนั้นนะนั่งอยู่ด้านหลัง ถ้าเขาจะออกไปจากห้องเนี่ย ผู้กำกับก็ต้องเห็นถูกไหมคะ แต่ว่าผู้กำกับไม่เห็นเขาออกไปเลย แล้วพอหันไปเขาก็ไม่อยู่แล้วอ้าวตกใจกันไปเลยนะคะ อันนี้หลอนจริงอะเราว่า The Nun คือหลอน ไปที่ภาพยนตร์ถัดไปในจักรวาล The Conjuring นะคะ นั่นก็คือ Annabelle Comes Home ในปี 2019 นะคะ นักแสดงนำอย่าง Madison หรือว่าคนที่รับบทเป็น Mary Ellen นะคะ ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เขาก็เจอเรื่องราวแปลกๆในกองถ่ายเหมือนกัน เขาเล่าว่าเหมือนวันนั้นเนี่ยฉากเป็นฉากในบ้านนะคะ ซึ่งบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่ไม่ได้มีชั้นเดียวนะ การถ่ายทำก็ต้องเขาก็ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงบ้านตลอดเวลานะคะ ทุกครั้งที่เขาวิ่งผ่านห้องนอนของวาเรนนะคะ ตุ๊กตาแอนนาเบลอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เดิมอ่ะมันเคลื่อนที่เองนะคะ อยู่บนเตียงบ้าง อยู่บนเก้าอี้โยกบ้างนะคะ เขาก็ได้บอกอีกว่าวันนั้นเนี่ยทุกคนยุ่งมาก ก็คือไม่มีทีมงานคนไหนไปขยับตุ๊กตาเล่นหรอกนะคะ
One time in particular, after we were filming a scene downstairs, and at the end of the scene, we'd run up the stairs and go past the Warrens' bedroom. And every time we ran past the door, Annabelle was in a different position. And there was not enough time for someone to go up there and move the doll. So we don't know
how that happened.
She would be either in the rocking chair or sitting on the bed or, yeah.
ก็หลอนนะ ถ้าเป็นเราก็หลอนถ่ายหนังผีแล้วมาเจออะไรแบบนี้อีกนะคะ ก็จบกันไปแล้วเนอะสำหรับอาถรรพ์เบื้องหลังกองถ่ายในจักรวาล The Conjuring นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไง หรือว่ารู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนอะเราอาจจะเล่าไม่ค่อยดีนักนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ จะพยายามพัฒนาต่อๆไปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร หรือว่ามีไอเดียแนะนำช่องพวกเราให้พัฒนาไปอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนอะและที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ Saturnbake ด้วยนะคะบราวนี่อร่อยๆนะคะทุกคนไปลองสั่งซื้อกันได้นะคะใน IG ใน description box เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอเคทุกคนคะเมื่อกี้เรากำลังตัดต่อวิดีโออยู่เนาะแล้วระหว่างตัดต่อเนี่ย คือตอนที่เราถ่ายเสร็จอะเราก็ไม่ได้เช็คฟุตดีหรอก แต่ว่าพอมาดูมาตั้งใจดูอีกทีนึงวิดีโอนึงของเราอะมันเป็นแบบเนี้ยจักรวาล Conjuring อันโด่งดังเนี่ยนะคะ ก็ได้ขยายแฟรนไชส์ของตัวเองไปสร้างหนังย่อยๆ หลายเรื่องเลยนะคะ เช่น Annabelle The Nun คือเสียงมันเปลี่ยนได้ยังไงไม่รู้แล้วมันเป็นแค่วิดีโอเดียวด้วยนะ คือปกติไมค์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะแล้วอยู่ๆไมค์มันก็เป็นงงมากอะทุกคนคิดว่าไงคะ คือตอนฟังแล้วแบบหลอนแล้วแบบเอาเหอะ